Sitting Buddha โกตมะ ก็เป็นพระนั่งปางประทานพรที่ใหญ่และก็สูงที่สุดในประเทศพม่าครับ แล้วก็ใหญ่เป็นอันดับสองของโลกเลยทีเดียวครับ เป็นพระพุทธรูปสร้างใหม่อยู่ที่เมืองไจ๋โท่ประเทศพม่าครับ ถ้าเราขับรถไปพระธาตุอินแขวนหรือไจ๋ติโยเนี่ยนะครับ จากเมืองพะโคไปเนี่ยพอข้ามแม่น้ำสะโตงไปเนี่ยนะครับ ก็จะไปถึงเมืองไจ๋โท่ เราจะเห็นพระพุทธรูปนั่งสูงเด่นอยู่บนยอดเขาสูงกว่ายอดไม้มาแต่ไกล มีความสูงถึง สองร้อยห้าสิบห้า ฟุตนะครับ สองร้อยห้าสิบห้า ฟุตเศษนะครับ เป็นพระพระพุทธรูปนั่งประทานพรองค์ใหญ่ สร้างขึ้นใหม่เมื่อปีคศสองศูนย์หนึ่งสาม ก็ประมาณสิบ สิบกว่าปีมานี่เองนะครับ เป็นพระพุทธรูปนั่งปางประทานพรบนทรีพาโกด้าก็คือ เอ่อ บนทรีเมาน์เทนนะครับ เป็นภูเขาที่อยู่บนเนินเขาที่เมืองไจ๋โท่ ถ้าเทียบกับพระพุทธรูปที่เมืองไทยเนี่ยนะครับ อันนี้จะสูงที่สุดในโลกครับอันนี้คือหลวงพ่อใหญ่ที่วัดม่วงจังหวัดอ่างทองครับ สูงประมาณ เก้าสิบสาม เมตร ส่วนที่พม่าเนี่ยสูงประมาณ เจ็ดสิบแปด เมตรครับผมเนี่ยไปพระธาตุอินแขวนหลายครั้งนะครับ เวลาจะผ่านตรงเมืองไจ๋โท่ตรงสามแยกที่จะแยกไปพระธาตุอินแขวนตรงเมืองไจ๋โท่เนี่ยก็จะเห็นพระพุทธรูปองค์นี้เด่นเหนือยอดไม้ อันนี้ก็ผมเช้าวันนี้วันที่ สิบแปด นะครับ ก็จะขึ้นไปสักการะนะครับ ก็มีทางบันไดขึ้นทางด้านนี้นะครับ ผมไม่ได้เดินขึ้นทางด้านนี้นะครับ ให้บัวขาวเขาเดินขึ้นไป ส่วนผมมาเดินอ้อมไปทางด้านหลัง ซึ่งจะชันน้อยกว่ายามเช้าเมื่อขึ้นไปบันด้านบนเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นมีเณรสามเณรน้อยเนี่ยขึ้นมารับบาตรด้านบนนี่นะครับ ยามเช้าวันนี้ประมาณสักเจ็ดโมงเช้าครับ ผมก็ขึ้นมาแปดโมงเช้าแล้วล่ะครับ ผมก็ขึ้นมาด้านบนภูเขาเนี่ยนะครับ เป็นเนินเขาเตี้ยๆ มากับบัวขาวนะครับ ก็มีชาวพุทธขึ้นมาไม่กี่คนนะครับ เช้าวันนี้ปกติจะขึ้นมากันเยอะครับ ในอย่างที่บอกแล้วผมย้ำหลายรอบนะครับ ว่าช่วงนี้พม่ามีปัญหาพญาวัดชื่ออะไรนะ
พญา พญาตองซู
พญาตองซู
ตองซู
พญาตองซูที่เมืองไจ๋โท่
อันนี้คือว่าอันนี้ อันนี้สร้างใหม่
อันนี้สร้างใหม่มันเป็นเจดีย์พุทธคยา โอ้สร้างได้สวยมากเลย เดี๋ยวเข้าไปข้างใน นี่เขามีภาษาให้อ่านอยู่ข้างๆ เจดีย์พุทธคยาเนี่ยนะครับก็ถอดแบบมาจากที่เมืองพุทธคยาที่ประเทศอินเดียเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมเป็นสีอิฐสีน้ำตาลนะครับเอ่อเพิ่งสร้างเสร็จได้สี่เดือนเจ็ดวันก็คือประมาณเดือนเมษาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมานี่เองครับเพราะฉะนั้นก็เพิ่งเปิดได้ไม่นานแต่ว่าเอ่อในบริเวณเขาบอกว่าเจดีย์นี้ก็สร้างสูงเท่ากับที่อินเดียเลยทีเดียวนะครับเพราะนั้นเจดีย์พุทธคยาพญาตองซูเขียนเป็นภาษาพม่าไว้ตรงนี้ครับผมจะเดินเข้าไปในเจดีย์ท่านผู้ชมแต่ว่าช่วงนี้อย่างที่บอกแล้วนะครับ ไฟฟ้าที่พม่าเนี่ยมีเฉพาะตอนกลางคืนนะครับกลางวันก็ไฟฟ้ารัฐบาลก็จะปิดแต่ว่า ถ้าวัดมีงบประมาณก็ปั่นไฟเองแต่ว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวน้อยทางวัดก็ไม่ได้ปั่นไฟแล้วครับก็มืดสนิททีเดียวเจดีย์พุทธคยาองค์นี้ก็นะเพิ่งสร้างเสร็จสวยงามมากทีเดียวนะครับเป็นสีอิฐครับท่านผู้ชมที่เมืองไจ๋โท่นี่มีเจดีย์พุทธคยาอยู่สองวัดนะครับ ที่สังเกตได้เวลาเที่ยววัดที่พม่าเนี่ยทุกวัดเนี่ยจะสะอาดสะอ้านมากเลยครับ บริเวณอาคารสถานที่เนี่ยก็ ดูแลโดยชาวพุทธนะครับ พุทธคยาที่อินเดีย ปัญหาที่พม่าตอนนี้ก็คือไฟฟ้าครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย โบสถ์วิหารเนี่ยก็เลยต้องเปิดแสงใช้แสงธรรมชาติ อืม โอ้มีเจ้าหน้าที่มาปฏิบัติงานแต่เช้าเดี๋ยวเดี๋ยวขอร่วมทำบุญด้วยนะ โอเคจ้ะมีกระบาเมื่อร่วมทำบุญกับทางวัดแล้วนะครับท่านผู้ชมก็เดินเข้าไปใน เจดีย์พุทธคยาเนี่ยนะครับก็มีพระพุทธรูปเนี่ยนะครับโอ้โห สวยงามมากเป็นรูปแบบของอินเดียถ่ายทอดมาจากเจดีย์พุทธคยาที่อินเดียเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมมีภาพเจดีย์พระพุทธรูปภายในองค์พุทธคยาที่อินเดียนะครับภาพอาจจะไม่ชัดมากเพราะว่าก๊อปปี้ออกมานะครับอันนี้เป็นภาพจริงนะครับผมถ่ายมาเองนะครับเขาบอกเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อวันที่เดือนเมษายนที่ผ่านมาก็คือเปิดให้กับ พุทธศาสนิกชนเข้าไปสักการะนะครับก็ไม่นานมานี้เองครับเนี่ย ภาพถ่าย พระพุทธรูปพระพักตร์งดงามมากท่านผู้ชมศิลปะนี่ช่างพม่านี่ต้องยอมรับนะครับว่าสวยงามมากเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมอันนี้จะเปรียบเทียบภาพพระพุทธรูปที่พุทธคยานะครับนี่ที่อินเดียครับท่านผู้ชมก็มีความงดงามเฉกเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่า เหมือนกันแต่ คล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับก็นี่ที่อินเดียนะครับอันนี้ก็มาดูพระพุทธรูปที่ พุทธคยาที่เมืองไจ๋โท่นี่แหละครับ อย่างที่บอกนะครับท่านผู้ชมภายในค่อนข้างมืดเพราะว่านี่ใช้แสงธรรมชาติโดยตรงไม่ได้เปิดไฟเลยนะครับ ก็ มองเห็นทางตู้ทางด้านซ้ายเนี่ยครับเขาบอกว่าเป็นตู้ของบุคคลสำคัญก็คือเขาบอกว่าเป็นเศรษฐีชาวพม่าเจ้าของเหมืองหยกนะครับท่านผู้ชมก็เป็นคนที่ออกเงินในการสร้างเจดีย์บูรณะหรือสร้างเลยนะครับสร้างวัดแห่งนี้สร้างเจดีย์แห่งนี้แหละครับจริงๆแล้วถ้าบอกโอ้โหเจ้าของเหมืองหยกก็คงมหาเศรษฐีทีเดียวนะครับก็ใจบุญด้วยนะครับมหาเศรษฐีที่พม่าเนี่ยส่วนมากจะเป็นชาวพุทธแล้วก็ใจบุญสร้างเจดีย์หยกจ้างเจดีย์พุทธคยาสร้างวัดใหญ่ๆไว้เต็มเมืองเลยครับต้องออกไปด้านด้านนอกครับจะไปที่พระองค์ใหญ่ Sitting Buddha โกตมะนั่นนะครับเป็นพระพุทธรูปที่สูงที่สุดในพม่าแต่ว่า ไม่ได้สูงที่สุดในโลกนะครับ พระพุทธรูปองค์นี้แกะสลักจากหินครับสวยงามมาก อยู่ที่ฝาผนังตรงทางเข้าเนี่ยนะครับสวยงามจริงๆครับท่านผู้ชม
หินหรือจากปูน โอ้จากหินครับท่าน จากหินครับ โอ้ ฝีมือช่างเนี่ยสุดยอดเลยงดงามมากนี่ครับออกมาก็จะเห็น พระพุทธรูป องค์ใหญ่เนี่ยนะครับ นั่งอยู่ทางด้านด้านหลังของเจดีย์พุทธคยา
ใกล้ๆกับพระพุทธรูปองค์ใหญ่เนี่ยฮะมองเห็นเจดีย์พุทธคยาเนี่ยเป็นสีอิฐสีน้ำตาลสวยงามมากนะครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าเดินมารอบๆก็ทำให้นึกถึงว่าเนี่ยเจดีย์เนี่ยเขาจำลองมาจาก พุทธคยาที่อินเดียพุทธคยาที่อินเดียก็คือเป็นสถานที่ที่ ปูชนียสถานที่แสดงถึงพระเจ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้บริเวณนี้นะครับเมืองพุทธคยาใต้ต้นโพเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นพุทธคยาที่อินเดียส่วนอันนี้ที่เมืองไจ๋โท่เช่นเดียวกันนะครับที่เมือง ที่วัดใจปอลอวัดใจปอลอเนี่ยจะมีชื่อเสียงมากสร้างมานานแล้วจะมีพระ เก่าเป็นพันปีที่ไฝเคลื่อนที่เขาบอกว่ามีพระพุทธรูปไฝเคลื่อนที่ผมทำไว้ในคลิปที่แล้วนะครับท่านผู้ชม
ครับวันนี้ก็มาที่วัด เรียกว่าวัดพญาตองซู พญาตองซูที่เมืองไจ๋โท่เมืองไจ๋โท่นี่ก็เป็นเมืองเดียวกับพระธาตุอินแขวนละครับเพียงแต่ว่าไจ๋โท่นี่เป็นเมืองพระธาตุอินแขวนไปอีกหน่อย ก็ ที่เนี่ยมีเจดีย์พุทธคยาท่านผู้ชมเขาเพิ่งสร้างเสร็จเสร็จได้กี่เดือนนะหนู
สี่เดือนเสร็จแล้วก็เจ็ดวัน
สี่เดือนเจ็ดวัน สี่เดือนเจ็ดวันนะ สี่เจ็ด <laughs> เออก็ผมก็ได้มาร่วมทำบุญด้วยนะเขาทำเสร็จแล้วมาครั้งที่แล้วเนี่ยยังไม่เสร็จ นะก็ถือว่าเป็นเจดีย์ที่สวยมากท่านผู้ชมเป็นเจดีย์ที่สวยมากเลยสร้างได้ประณีตแล้วก็มีพระพุทธรูปภายในเนี่ยงดงามมาก อ่ะหนูเอ่อช่วยถือรองเท้าด้วยลูกอืม อ่ะเดี๋ยวขอสต็อปกล้องก่อนนะต้องเปลี่ยนรองเท้าตรงนี้ครับ บังเอิญโชคดีนะครับเอ่อเนี่ยมี บอดี้การ์ดสุดหล่อเนี่ยเข้ามาช่วยถือรองเท้ามาช่วยให้เราจับไหล่เพราะว่าท่านผู้ชมพื้นมันลื่นครับหน้าฝนแบบนี้นี่ก็จะเดินไปด้านหน้าของพระพุทธรูป จริงๆพระพุทธรูปได้ตั้งอยู่บนเนินเขาเตี้ยๆนะ เออหนูเกิดมาหนูก็ได้เห็นพระพุทธรูปนี้แล้วใช่ไหมครับ
บัวขาวเนี่ยเขาเกิดอยู่บนพระธาตุอินแขวนไจติโยนะครับถามเขาว่าเกิดมาเห็นหรือยังบัวขาวบอกว่าพี่เขาเพิ่งสร้างพ่อครับเขาเพิ่งสร้างเมื่อสิบกว่าปีมานี้เองผมเกิดแล้วนะครับก็คือสร้างคศสองศูนย์หนึ่งสามก็สิบกว่าปีเองครับ โครงสร้างเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับก็มีลิฟต์หรือบันไดขึ้นไปนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ขึ้นไปไม่ได้แล้วครับเพราะว่าไฟดับแล้วก็มืดๆนะครับก็ไม่ได้เดินขึ้นไปแล้วเขาบอกข้างบนก็จะเป็นพุทธประวัติรูปภาพพุทธประวัติ เป็นนรกสวรรค์อะไรแบบนั้นนะครับท่านผู้ชมนี่เดินออกมาทางด้านนอกเช้าวันนี้ก็เป็นภาพที่สวยงามแต่ว่า พระหัตถ์เนี่ยดูอวบอูมไปหน่อยนะครับก็นี่เป็นวิวมุมกว้างเลยทีเดียวนะครับฟ้าครึ้มเมฆหมอกสวยงาม
ครับนี่ก็มาอยู่หน้าพระพุทธรูป องค์ใหญ่ครับ ที่เมืองไจ๋โท่ ขอบารมีของพระพุทธรูปนะคุ้มครอง ให้เราเนี่ยสุขภาพแข็งแรง สิ่งที่ปรารถนาก็คือขอให้สุขภาพแข็งแรง เดี๋ยวเดินไปดูวิวทาง ด้าน อีกด้านหนึ่งนะครับแล้วก็มองเข้ามาเนี่ยจะเห็นภาพที่สวยงามมาก ถ้ามาเดินตรงปูนซีเมนต์ไอ้ หินอ่อนนี่ก็จะไม่ลื่นเลยนะเพราะมันจะแห้งถ้าไปเดินนอกโอ้ตายท่านพระสงฆ์นั่นท่านเดินขึ้นบิณฑบาตท่านขึ้นมาทางนี้อ่ะเดี๋ยวกลับหน้ากล้องหน่อยนะท่านลงไปบิณฑบาตข้างล่างขึ้นมานะ โอ้ ลื่นมากเลยอะ
พื้นลื่นมากครับท่านผู้ชมผมก็เป็นห่วงท่านจะลื่นล้มลงไปนะครับ ท่านลงไปบิณฑบาตด้านล่างแล้วก็ขึ้นบันไดมานะครับ
ที่เมืองไจ๋โท่เนี่ยก็ยังจะมีเจดีย์พุทธคยาขนาดใหญ่ แล้วก็เก่ากว่านี้นะครับ ก็อยู่ที่วัดพระไฟเคลื่อนที่เนี่ยนะครับ ที่อยู่ทางด้านล่าง เดี๋ยวผมซูมออกมาให้เห็นนะครับ นี่ สูงใหญ่เลยครับ
เจดีย์พุทธคยาที่วัดใจปอลอเนี่ยทาสีทองมองเห็นแต่ไกลสูงอยู่เหนือยอดไม้เมื่อมองบนวัดนี้ก็จะมองเห็นเจดีย์พุทธคยาสีทองที่วัดใจปอลอวัดใจปอลอเป็นวัดที่มีชื่อเสียงของเมืองไจ๋โท่ก็คือมีพระไฟเคลื่อนที่ครับอันนี้เป็นภาพ เจดีย์พุทธคยาที่วัดใจปอลอสีทองงดงามมากเลยทีเดียวครับ ส่วนบนวัดพญาตองซูบนเนินเขานี่เป็นสีอิฐนะครับ เอ่อเอาเป็นว่าเลียนแบบมาจากพุทธคยาครับ อันนี้เป็นวิวทิวทัศน์รอบๆมองไปไกลเมืองไจ๋โท่นะครับ ก็เมืองไจ๋โท่ก็เป็นเมืองที่อยู่ในรัฐมอญ เอ่อติดกับแม่น้ำสะโตงนะครับ ติดกับ สะพานข้ามแม่น้ำสะโตงนั่นแหละ จากเมืองสะโตงเป็นเมืองเล็กๆมานิดหน่อยก็จะถึงเมืองไจ๋โท่ ถ้าตรงลงไปก็จะไปเมาะลำไย ถ้าเลี้ยวไปทางซ้ายก็จะไป พระธาตุอินแขวนครับ นี่เจดีย์พุทธคยาอยู่ทางด้านหลังองค์พระนั่งองค์ใหญ่นี่นะครับท่านผู้ชม ได้มาเดินออกกำลังกายมาไหว้พระทำบุญนะครับ ที่พระองค์ใหญ่เป็นสิริมงคลแห่งชีวิตดูวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ก็ชวนบัวขาวกลับแล้วครับ เดินลงทางบันไดด้านหน้า ขาขึ้นเนี่ยผมให้บัวขาวเดินมาทางด้านนี้ แต่ว่าขาลงเนี่ยผมลงทางด้านนี้ครับ เพราะมันมีราวจับบันไดนะครับ ก็มองลงไปไกลๆเนี่ยนะครับ คือพอเราสูงวัยเนี่ยเราจะกลัว <laughs> ไม่ได้กลัวความสูง แต่กลัวขึ้นที่สูงคือมันเหนื่อยมากนะครับท่านผู้ชม อันนี้เมื่อเดินลงมาก็ช้าๆมีราวบันไดจับครับ
พระพุทธองค์ก็ให้พรตลอดทางเลยล่ะครับ ก็ยังมีชาวพุทธพม่าเขาก็ มากันไม่ขาดสาย ก็เดินกันขึ้นมา เดินลงมาเกือบจะถึงพื้นแล้วก็ยังเห็น พระพุทธองค์ <laughs> ยังประทานพรอยู่นะ เขาก็เลือก location ในการสร้างได้ดีมากท่านผู้ชม มันจะเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามแล้วก็ ภูมิประเทศได้บังเกิด จุดที่มันเป็นภูเขาเตี้ยๆจริงๆถ้าขึ้นมาด้านหลังนะครับ ก็ไม่ไม่สูงนะฮะเพราะว่าด้านหลังเนี่ย พูดง่ายๆว่าถ้าขับรถขึ้นไปทางด้านหลังเนี่ยก็เข้ามาจอด บนเนินได้เลย แต่ว่าช่วงนี้ทางวัดก็ไม่อนุญาตแล้วครับที่จะให้ขึ้นทางด้านหลังเพราะว่าเดี๋ยวมันวุ่นวาย ลงมาชั้นล่างแล้วก็ยังเห็นพระพุทธรูปอยู่นะครับอ่ะเราก็จะจบคลิปกันตรงนี้แหละครับเดี๋ยวผมจะเดินทางต่อไปพญาจี ส่วน สุดหล่อบอดี้การ์ด น้องเอ่อบัวขาวชื่อพม่าว่าอะไรนะ
โกโก้
โกโก้นะก็จะแยกกับผมตรงนี้เจ้าเมืองไจ๋โท่เพราะว่าเขาอยู่บนพระธาตุอินแขวน เอ่อโกโก้ฝากอะไรถึงคนดูมั่งเผื่อมาเที่ยวพระธาตุอินแขวนโกโก้จะบอกคนดูว่าไงครับ
ก็ถ้ายามาก็
หนูหนูมองตรงกล้องเลยลูกว่าคนดูก็มองตรงอ่ะ
ครับ คือถ้ายามาตอนเนี้ยไม่มีปัญหาอะไรถ้ามาก็เวลามาได้เพราะว่าที่เนี้ยนักท่องเที่ยวไม่ค่อยมาปกติ
นะ
ครับก็ประมาณ
ก็คือ โกโก้มาได้นะโกโก้อยู่บนพระธาตุอินแขวนนะ
ครับ
โอเค เดี๋ยวให้เบอร์โกโก้ไว้ข้างล่างนะโอเค
ครับ
ครับเป็นเบอร์พม่าติดต่อโกโก้เข้ามาก่อนบอกว่าถึงพระธาตุอินแขวนแล้วช่วยมารับด้วยนะครับโอเคครับหน้าฝนนี่ก็เที่ยวพระธาตุอินแขวนได้นะครับ
ท่านผู้ชมครับบัวขาวหรือโกโก้เนี่ยเขาเกิดบนพระธาตุอินแขวนเขามี นิสัยในการบริการมาตั้งแต่เด็กเพราะว่าเขาถูกฝึกมาในการบริการ
อะไรอ่ะ มันเป็นวิดีโอนี่
take care ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ใหญ่เพราะว่าถ้าเขาพูดเพราะ
เลยทำมันเป็นรูป อ่าฮะ
take care ดีเนี่ยเขาจะได้ตังค์เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่มีนิสัยดีมากพูดเพราะแล้วก็มีจิตบริการนะครับก็ดีใจที่ได้เจอบัวขาวแล้วก็อยากจะอวยพรให้บัวขาวเขาประสบแต่โชคดีในชีวิตนะครับก็ท่านผู้ชมถ้าไปพระธาตุอินแขวนก็เนี่ยเรียกใช้บัวขาวเขาเป็นเด็กน่ารักมากเป็นคนดีมากเลยทีเดียวจากการที่ได้สัมผัสเขาสองวันสาม สองคืนสามวันเนี่ยนะครับบัวขาวขอบคุณบัวขาวมากนะครับบัวขาวผมเดินทางกับ พระโคแล้วล่ะครับ
ท่านผู้ชมขับรถจากมอลำไยกับย่างกุ้งเนี่ย ตามริมถนนเนี่ยเขาจะมีไม้สามเหลี่ยมวางขายอยู่เยอะเลยนะครับ ก็แปลกใจว่าเขาเขาขายไม้อะไรเนี่ยท่านผู้ชม เนี่ย ลักษณะเป็นไม้แผ่นเดียว นะครับเขาก็จะเขียนราคาไว้ เนี่ย หนึ่งหมื่น อันนี้เก้าพันสองพันก็มี นะก็อะไรยี่สิบกว่าบาทเก้าสิบกว่าบาท ปรากฏว่าถามแล้วเนี่ยนะครับ เขาเอาไว้ใช้สำหรับ เอ่อ รถบรรทุก หรือไม่ก็ นะ รถยิ่งสมัยก่อนต้องจะเป็นต้องใช้เนี่ยรถบรรทุกพวกนี้ฮะ เวลาไปจอดอะ เวลาไปจอดหรือเวลารถเสียตำเนินคือถนนมันมีเนินเยอะท่านผู้ชมถ้าไปจอดแล้วเดี๋ยวเบรกไม่ดีเนี่ยนะครับมันก็จะไหลถอยหลังไง อ่าเพราะนั้นก็จะมีวางขายอยู่เยอะเลยราคาก็ไม่แพงนะครับเนี่ย อันอย่างอันเนี้ยก็ ninety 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 thousand เหรอ
The five thousand မြန်မာ မြန်မာမြန်မာလာမြန်မာ
ฮะ five
five thousand
อ๋อห้าประมาณห้าหมื่นจาร์ด เฮ้ย ห้าพันเองอะ สี่สิบกว่าบาท สามสิบสี่สิบบาทประมาณนี้ครับท่านผู้ชมโอเคโอเค I go เอ่อ ขอบคุณมาก you you want
No, no need.
<laughs>
No need my car, my car small.
Your car ไม่ต้องใช้ <laughs> small car not use อ่ะ ตอนนี้คือถนนดีขึ้นอ่ะขายไม่ค่อยดีช่วงที่ถนนไม่ดีอ่ะรถมันจะเสียบ่อยไง แล้วมันเป็นเนินๆนะท่านผู้ชมมันจะจอดยากอืม เขาก็เลยต้องมีไม้นี่วางขาย เออเป็นเรื่องที่ผมก็ตอนแรกก็แปลกใจนะครับตอนนี้หายข้องใจแล้ว
เดินทางต่อเข้าเขตเมืองหงสาวดีก็ไปเที่ยวที่แหล่งชุ่มน้ำทะเลสาบโอ้โหวิวทิวทัศน์สวยงามมากครับท่านผู้ชมผมได้วาง คลิปไว้แล้วนะครับมีเจดีย์อยู่กลางทะเลสาบได้ไป ไปไหว้เจดีย์กลางน้ำท่านผู้ชมสวยงามมากทีเดียวเนี่ย วิวสวยฟ้าสวยท่านผู้ชมแล้วก็ไป อีกวัดหนึ่งนะครับผมก็วางคลิปไว้แล้วก็คือวัดที่ต้องหามขึ้นไปแล้วเดินขึ้นไปด้านบนที่ทุกคนจะต้องร้องไห้เดซอนบาร์นะครับ เอ่อเนี่ยก็สวยงามมากก็เดี๋ยวผมจะวางคลิปไว้ทางด้านด้านล่างนี่นะครับถ้าท่าน ดูคลิปจบแล้วก็ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อจะได้ติดตามคลิปต่อไปผมทำ playlist ไว้นะครับ playlist สำหรับท่องเที่ยว เมือง พม่าช่วงสิงหาสอง สองศูนย์สองสี่นี่นะครับก็กดติดตามที่ playlist ก็จะได้เห็นคลิปทั้งหมดที่ผมรวบรวมวางไว้นะครับผมเที่ยวพม่าช่วงนี้ก็ตั้งแต่วันที่สิบสามสิงหาคมจนถึงวันที่ยี่สิบสิงหาคมครับท่านผู้ชมนี่ก็คลิปนี้ก็จะใกล้จบที่จะกลับแล้วล่ะครับประเทศไทยช่วงนี้พม่าเที่ยวได้ปลอดภัยย่างกุ้งนะครับแต่ว่าขาดแคลนน้ำมันแต่ถ้าเช่าแท็กซี่ก็สะดวกสบายดีครับท่านผู้ชมราคาค่าเช่าก็ไม่แพงนี่ค่าเรือก็ไม่แพงนะครับท่องเที่ยวแบบโอ้โหสถานที่ท่องเที่ยวของพม่าที่ผมไปมาเกือบทุกที่นี่เหมือนผมเป็นเจ้าของเลยนะครับไปที่ไหนก็ไม่มีผู้ไม่มีคนนะครับก็มีแต่ผมนี่แหละเพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าก็ได้นะแชร์รายได้ออกไปแล้วก็ไม่แพงนะครับค่ารถค่าเรือค่าอาหารเนี่ยถูกมากประประเทศพม่าเป็นประเทศที่น่าท่องเที่ยวมากนะครับท่านผู้ชมถ้าเขาไม่มีศึกสงครามเนี่ยก็คงจะโอ้โหเรียกว่าทรัพยากรทางการท่องเที่ยวเขาเยอะมากก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับถ้าท่านไม่ได้ไปเองก็กดติดตามดูคลิปผมนี่แหละครับกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผมจะได้มีแรงที่จะเดินไปต่อนะครับแล้วก็ถ้าเกิด จะสนับสนุนก็นะครับเห็ดหลินจือแดงบ้างหรือให้ กิฟมาบ้างนะครับ Super Chat Super Thanks นะครับขอบคุณครับ คือ YouTube เนี่ยเขาเปิดโอกาสให้ผู้ชมเนี่ยสนับสนุนรายการโดยโดยให้ Super Thanks นะครับ Super Thanks ก็ กดเข้าไปนะครับใต้คลิป YouTube นี่แหละท่านผู้ชมและอีกอย่างหนึ่งก็คือ อาจจะสนับสนุนโดยตรงโดยการธนาคารกสิกรไทยที่ผมให้เบอร์บัญชีไว้นะครับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า สี่ สี่ หนึ่ง ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ